โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวแล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะทุกคนซึ่งตอนนี้เราก็กลับกันมากับ Minecraft เอาชีวิตรอดตอนที่สามใช่ไหม <laughs> ประมาณตอนที่สามตอนที่สี่นี่แหละเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาทำการไปหาสัตว์มาทำเป็นฟาร์มสัตว์นะคะทุกคนหรือว่าเอาสัตว์มาเลี้ยงนั่นแหละเนาะคือบุ๋มได้ไปเจอน้องหมาแถวๆนี้มาตัวหนึ่งแต่ว่าความเป็นจริงอะตอนนี้บุ๋มอยากจะมีคอกวัวหรือว่าคอกหมูอะไรอย่างเงี้ยทุกคนใช่มันน่าจะดีนะแต่ก่อนอื่นขอตัดต้นไม้ออกก่อนนะคะทุกคนเพราะว่ามันบังบุ๋มจะหาสัตว์มาอยู่ประมาณบริเวณนี้ซึ่งมันก็น่าจะดีนะคะ <laughs> ไม่มีใครบอกว่าดีเราบอกว่าดีเองก็ได้อะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่อ่าประมาณตรงนี้โอเคเป็นพื้นที่แบบเล็กๆก่อนนะคะทุกคน คือบุ๋มก็จะหาสัตว์มาอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยสร้างไอ้นั่นขึ้นไปดีกว่าเนาะหรือว่าจะสร้างก่อนดีทุกคน อันไหนดีกว่ากันแน่ รู้แต่ว่าวันนี้ต้องเล่น โอ้โห เพิ่งเปิดมาก็ค่ำแล้วอะ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรอีกแล้วอะเดี๋ยวนะ ขอเวลาสักครู่นะคะ งั้นรอบๆตรงนี้เราใช้เป็นหินแล้วกันนะ บุ๋มว่าแล้วก็ทำการทุบตรงนี้ไปนะคะ ให้มันเป็นทางเข้าออกอีกทางหนึ่งไปเลยดีกว่า มันจะได้สะดวกสบายต่อการแบบว่าออกมาทำอะไรของเรานะคะ งับ โอเค เหมือนว่าเราจะมีประตูอีกอยู่นะ ประตูอยู่ไหน เอ้า ประตูบุ๋มไปใช้หมดตอนไหนอะนี่ไงมีอันนึง บนบ้านก็อีกอันนึง อ๋อ น่าจะหมด หมด ช่างมันเถอะ <laughs> เอาใหม่ก็ได้ เอา อืม เป็นประตูทางเข้าออกสองทางนะคะทุกคน บุ๋มก็อาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งมากก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ คือแบบว่าแล้วก็แบบ <laughs> แต่ก่อนเคยเล่นเก่งกว่านี้อยู่แต่ว่าบุ๋มไม่ได้เล่นในชีวิตรอดแบบยาวๆนานมากๆแล้วเล่นแต่แบบสั้นๆ อ่ะ ได้อยู่ แล้วหินที่เรามี นี่ไง หินบุ๋มแบบอย่างเยอะนะคะทุกคนบอกเลย เดี๋ยวเราไปทำสิ่งนั้นก่อนเข้าไปนอนแล้วกัน มันน่าจะพอดี ชึบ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  แล้วก็วางหินปึ๊บ อืม อืม ก็ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ เรียบร้อย เอ๊ะ มันจะพอดีไหมอะ <laughs> ไม่มั่นใจเหมือนกัน คือบุ๋มจะไม่ได้เลี้ยงแค่ตัวเดียว เฮ้ยว่าแล้วเราก็น่าจะหาพื้นที่ที่มันโล่งๆเนาะในการสร้างบ้าน เพราะว่าตรงนี้รู้สึกพื้นที่มันจำกัดอะถ้าบุ๋มไปสร้างอะไรบุ๋มต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ออกอะ อืม นึกว่าตัวเองเลือกถูกแล้วนะ แต่มันก็ถูกแหละ แต่ว่าเราจะเล่นยาวๆไงทุกคนบุ๋มก็ลืมคิด <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ ไม่เป็นไรเว้ย นี่นึกว่าหมด <laughs> ยังไม่หมดโอเค ประมาณนี้ก่อนนะคะ ภารกิจต่อไปของเราก็คือ ทำเป็นรั้วนะคะ ซึ่งรั้วของเราต้องใช้ไม้อะเรามีแต่ไม้ดำ ไม้ดำก็ไม้ดำนี่แหละ เหตุผลง่ายๆคือขี้เกียจไปตัดนั่นแหละค่ะทุกคน <laughs> โอเค อ่าสิบสองโอ้โห ยังไงก็ไม่พอ อ่ะยี่สิบเอ็ดบุ๋มว่ายังไม่พออยู่ดี มันต้องเยอะกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะ ปึ๊บ อืมสามสิบไป จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วางมาก่อนนะ โอ้โห skill การวางผิดนี้บุ๋มได้แต่ใดมา เว้ย <laughs> ทุกคนดู ทุกคนดู นี่สามสิบอันบุ๋มว่ามันก็น่าจะยังไม่พอ ปึ๊บปึ๊บอือหือ นั่นเห็นไหมเห็นไหม ยังไงก็ไม่พอ ฝั่งนี้ก็ยังไม่พอเลย งั้นก็อีกประมาณหนึ่งสองอีกสามอันค่ะทุกคน เยี่ยม อีกสามอัน นี่ไงได้พอดี เฮ้ยซึ่งมันก็จะมีทางเข้าออกใช่ปะเดี๋ยวค่อยมาใส่ทีหลัง งั้นเราไปนอนก่อนแล้วกันนะคะ เพื่อจะได้ตื่นมาตอนเช้าหา อะไรต่างๆมันจะได้ง่ายขึ้น โอ้ลืมปิดประตูบ้านอีก <laughs> โอ้โห อืม ใครเข้านอนไม่ปิดประตูบ้านก็ เจ็บเอง อ่าบุ๋มอยากจะไปหาสัตว์สักตัวหนึ่ง ดังนั้นเราก็ต้องมี ฟางข้าวไปล่อสัตว์ด้วยเผื่อเจอพวก เอ่อ พวกอะไรอะ เผื่อเจอพวก ม้า ไม่ใช่ม้า <laughs> เผื่อเจอพวกวัว พวกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ หรือว่าเจอไก่ก็ล่อไก่กลับบ้านก็ยังดีนะคะ วันนี้ขอ โอ้ ลงมาทำอะไร แล้วแต่นายเลย เราจะไปหาเลี้ยงสัตว์นะ ซึ่งถ้าเรามีเชือกมันก็จะง่ายกว่านี้ไปอีกนะคะทุกคน แต่เราไม่มีเชือกไง <laughs> เอ่อ ถ้าบุ๋มไปทางนี้บุ๋มก็จะเจอแต่ไก่ เลี้ยงไก่ โอ้ น้องหมา ไม่มีกระดูกอ่ะ แถวนี้มี skeleton บุ๋มไม่น่ารีบนอนเลย อ่า ไปฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน น้องหมาอยู่ใกล้ๆบ้านก็ดีแล้วค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าถ้าหากเรามีกระดูกแล้วก็มาหาเลี้ยงน้องหมาด้วยดีกว่าเนอะ อืม โอ้ บริเวณนี้สวยจังเลย เนาะทุกคน <laughs> ตรงนี้ก็สวยทำไมบุ๋มถึงไม่วิ่งมาให้ถึงเนี่ย โอ้ไม่นะ ฝั่งนู้นเหมือนจะมีแกะนี่ค่ะทุกคน เยี่ยม งั้นเราไปเอาแกะก็ยังดี แกะจ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร นี่ไง ขอแกะสักสองสามตัว อู้ตามมาเลย ตามมาเลย ตามมาเลย ตามมามะ ตามมามะ ตามมา ตามมา ขอสองตัว ขอสองตัว จะได้ขยายพันธุ์ต่อได้ ความอยากไปทางตรง อ้าว แล้วไปติดอะไรตรงนั้นล่ะลูก มา ออกมา โอ้ไม่นะเจ้าหมา โอ้โหทุกคนบุ๋มไปลากหมาตั้งไกลเอาหมาน้อยยังไม่ทำแบบนี้อ่ะ น้องแก บุ๋มต้องไปหาแกะใหม่นะคะทุกคนโอ้ my god เกือบจะได้น้องแกะกลับไปเลี้ยงที่บ้านแล้วอ่ะ ดูน้องหมาทำกับเราสิเฮ้ยงั้นเราต้องหาทางใหม่ค่ะทุกคนมา เฮ้ยโอ้ my god บุ๋มไล่มาอีกสองตัวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำบางอย่าง โอ้โหทุกคน เหลือตัวเดียวอ่ะ แกะมานี่ ตัวแกะน้อย ตามมา นี่บุ๋มจะใช้เวลาทั้งวันในการ นั่งเอาแกะกลับบ้านนะคะทุกคน คิดว่ามันน่าจะได้นะ อีกตัวนึงเข้าไปคิดว่าจะทำยังไง ตอนนี้ต้องมีแกะก่อนหนึ่งตัวนะคะ มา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  ใกล้ถึงยัง จะถึงบ้านแล้วโอ้โห เวลามันนานมากเลยนะ <laughs> จะร้องไห้ทุกคน เดินมาเร็ว เร็วซะเหลือเกิน บุ๋มไม่น่าพาเดินไปตรงนั้นเลยอะ <laughs> มามามานิดเดียวอีกนิดเดียวลูก เออ เก่งมาก มานี่ลูก มานี่ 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 เอาละ ถึงแล้วค่ะ <sighs> มา ดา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  เย้ mission complete ค่ะ ถึงเราจะมีแกะเป็นแค่ตัวเดียว ก็เถอะนะ <laughs> มีแค่ตัวเดียวไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือหิวมาก โอ้โห อาหารก็ลืมกิน ดู ตั้งแต่ค่ำของเมื่อวานจนถึงค่ำของวันนี้ บุ๋มเพิ่งได้แกะมาตัวเดียวทุกคนคิดดู คือวิ่งมาแล้วมันโดนพวกหมาป่าฆ่าหมดเลยทุกคน เสียใจนะเนี่ย อืม มาค่ะ วันนี้เราก็จะตื่นมาพร้อมกับการมาทำคอกของน้องแกะนั่นเองนะคะ น้องแกะไม่ต้องห่วงนะลูก ถึงหนูจะอยู่ตัวเดียว แต่แม่จะไม่ยอมให้หนูอยู่แบบเดียวดายแน่นอน ดังนั้นเราจะเอาไม้ทั้งหมดที่เรามีนะคะ ไปทำคอกให้น้องกันเถอะ แต่บุ๋มต้องตัดไม้ก่อนเพราะว่ามันไม่พอ งั้นทำอุปกรณ์ใหม่เลยแล้วกัน อุปกรณ์หินมันไม่ค่อยแซ่บอะเดี๋ยวตัดไม้แป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะทุกคน ทุกคนที่เห็นบุ๋มมีเนื้อแกะมีเนื้ออะไรไม่ใช่เลยนะ คือบุ๋มไปลากน้องแกะมาแล้วโดนน้องหมากัดอะบุ๋มก็เลยวิ่งไปเก็บเอาเนื้อ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะมีเนื้อของน้องติดตัวมาแต่จริงๆ ถ้ามีแกะสักสองตัวมันก็คงจะมีแกะน้อยได้หรอกเนี่ย บุ๋มจะต้องไปหาลากมาอีกตั้งตัวหนึ่งทุกคนคิดดูสิ พูดแล้วมันเศร้านะเนี่ย อืม ก่อนอื่นเขาเขาเอาคอมไปเก็บก่อนนะคะ ไม้มา เราทำเป็นสแลบนะคะ อ่า ไม้ขาวทำเป็นสแลบเหมือนกันแล้ว ก็ทำ น้อนรั้วเพิ่มไปอีก อือฮึ เรียบร้อย บุ๋มอาจจะทำไม่ได้สวยมากนะทุกคน มันก็จะเป็นแบบที่เราเคยสร้างๆกันอยู่แล้วนะ มึบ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  อ๋อไม่น่าแหละมันถึงไม่หายไปบุ๋มตัดต้นไม้ <laughs> อ๋อมีต้นใหญ่ติดกันอยู่นี่เอง หายไปนะ มันเป็นสแลบปึ๊บ อืม ชึบ ชึบ อ่า เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ โอ้โห ที่แรกบุ๋มมันจะไม่ทำแบบนี้นะ แต่ว่ามันออกมาแบบนี้แล้วอ่ะ ก็เอาเถอะเนาะ <laughs> มันก็น่ารักเหมือนกันนั่นแหละ โอเค เอาเป็นว่ารอบๆเนี่ยบุ๋มจะใช้เป็นไม้แบบธรรมดานะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ชึบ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  ตรงนี้ก็จะเป็นรั้วแบบนี้ โอเค ต่อไปก็จะ ทำขึ้นมาเดี๋ยวนะ ชึบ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  แล้วก็ข้างบน อือฮึ เรียบร้อยจากนั้นแล้วก็ใช้เป็นไม้ขาวของเรานะคะ แทรกมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็ฝั่งนี้ อือฮึ นี่เป็นไม้สีนี้ก็ได้ จึ๊บ อือหือ อือหือ ต่อไปก็เป็นไม้ขาว จะพอหรือเปล่า <gasps> ไม่พอได้ยังไงเนี่ย อีกนิดเดียว Oh my gosh Oh my gosh ปึ๊บ พออยู่อะ แต่ผมยังไม่ทำประตูเข้าออกเลยอ่ะ เดี๋ยวทำประตูเข้าออกแป๊บหนึ่งแล้วกัน อืม อันเดียวนะคะ <laughs> ทำอันเดียวซะด้วย มับ โอเค วางให้เรียบร้อย อ่า จากนั้นก็เดี๋ยวเราเอาไฟมาปักตรงนี้ ซึ่งบุ๋มก็จะทำแบบนี้ไว้ เดี๋ยวเอาทำเป็นโคมไฟนะคะทุกคน ใช่ ก็คือ อ่ะ เอานี้เสียสละไป แล้วก็ ท็อต อือหือ อันนี้ก็หมด ถ่านหินก็หมดอะทุกคน จากนั้นก็ แบบนี้ สองอัน ชึบ อีกอันนึง อ่า เรียบร้อย นี่ ไง ฟาร์มนกแกะเราหวัดดีลูก <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนคือที่จริงบุ๋มอยากจะเลี้ยงหลายอย่างกว่านี้อยู่แต่ว่าเฮ้ยหรือว่าจะไปเอาไก่มาด้วยดี เดี๋ยวบุ๋มวิ่งไปเอาล่อน้องไก่มาด้วยดีกว่าเนาะ อ๋อแล้วก็ทำคอกแยกกันเลย เนี่ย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 เราทำตรงกลางเลยก็ได้ อือฮึ ตรงนี้ก็เป็นคอกแกะ โอ้โหแกะมีตัวเดียว <laughs> ที่จริงบุ๋มอยากให้แกะไปอยู่ฝั่งนู้นไปน้องแกะ เดินไปเออดีมากลูก ตรงนี้เป็นไก่นะคะเดี๋ยวเราไปเอาไก่มาดีกว่าเนาะ ไก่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 นี่ไง พูดถึงน้อนน้อนก็อยู่ตรงนี้เลย มานี่เร็ว เดี๋ยวเราไก่กลับบ้านแป๊บหนึ่งนะคะ มาลูกมามามาไก่มานี่ก่อน ไก่มานี่นะไก่มานี่ไก่มานี่เอ้า ไก่มานี่ไก่มานี่ อ่ามาค่ะ เย่ ในที่สุดเราก็ได้ไก่หนึ่งตัวนะคะทุกคนตอนนี้ถ้าหากจะหาอีกสักตัวหนึ่งมาเนี่ย มันจะหาเจอไหมนะ วิ่งไปวิ่งมาเจอหมูแต่ล่อหมูไม่ได้ เพราะว่าน้องหมูกินแครอท <laughs> ชีวิตแล้วไก่ก็ไม่คิดจะมีอีกสักตัวหนึ่งด้วยโอ้ my god ก็น่าจะได้ประมาณนี้แล้วค่ะทุกคนสำหรับวันนี้เนาะคือบุ๋มพยายามหาแล้วมันไม่ได้อ่ะเดี๋ยวบุ๋มจะไป เล่นนอกรอบแล้วก็หาแกะกับหาไก่มาเพิ่มแล้วกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายจุ๊บเย้